ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม NeverKla นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Soldier นะครับในมุมมองสมจริงทั้งเกมเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะฮะเกมนี้จะได้มีคนมาเล่นเยอะๆโอเคไปลุยครับผม พอเราปรับมุมมองสมจริงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนชีวิตจริงเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับโอเคลุยครับผมมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไพโลไพโลโกโก้ <laughs> อะไรคือไพโลโกโก้วะ เฮ้ยไอ้นี้สบายไอ้นี้สบายตุ้มตุ้ม <laughs> ดูก็รู้แล้วนะครับท่าทางเดินไปแบบนี้ใช่เลยนะครับโอเคครับผมเราจำขึ้นไปตุ้ม
Okay.
ตุ้มมาแล้ว <laughs> คือแบบเห็นทุกอย่างเลยนะขาก็เห็นนะครับนี่เห็นแขนด้วยนะครับเห็นตัวด้วย <laughs> เห็นทุกอย่างเฮ้ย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 ตุ้ม <laughs> เฮ้ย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 เยอะเพื่อนโอ้โหตายหมดปึ๊บจำขึ้นไป จำมาแล้วเอาไงเอาไงครับผมตุ้มสเกล <laughs> รุนแรนดอมคีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหตุ้ม โอ้โหตุ้มตั้งหลายอุ้ยอุ้ยโอ้โห ตุ้มแม่งตั้งหลายตุ้มแต่ไม่แตก โอเคครับผมรอบนี้เรามาเล่น Black Box กันบ้างนะครับ โอเคจำไปครับผมปึ๊บตุ้มอุ้ยอุ้ยคือมองยากมากเลยอ่ะ เฮ้ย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  Engineer Engineer เฮ้ยเดี๋ยว Soldier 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 อีกนัดโอเค Soldier แตกนะครับตุ้มตุ้มแตกไหมโอเคแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Pyro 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 โอเค อุ้ย อุ้ย Heavy Heavy เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว spy ครับผมโอ้ spy หายนะครับเจอ scout แทนว่ะเฮ้ยนี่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 ไง Heavy Heavy เดี๋ยวเอา sniper เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบรอดแล้ว พอเราตายนะครับเราก็จะเปลี่ยนมาใช้อาวุธอื่นนะครับจะได้มีหลากหลายสีสันนะครับเฮ้ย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 หมอหมอ <laughs> เอาดิเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อมก่อนนะครับผมอ้อมก่อน ไหนโอ้โหมันแตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย Soldier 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 ปืนบ้องข้าวหลามอีกแล้วตุ้มตุ้ม <laughs> ไม่แม่นจริงอย่าใช้ปืนบ้องข้าวหลามนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Soldier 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 เฮ้ยทำไมผมปรับมุมมองนี้แล้วเหมือนผมเล่นโหดขึ้นว่ะ ตุ้ม <laughs> ยิงทีนี้ปิว ตุ้ม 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 คือเล่น Soldier นี่มันมากนะครับ เพราะว่าแม่งหลายตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน Hello boy Hello boy Hello boy ตุ้มเฮ้ย อีกัสโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Demo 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 ก็ไม่รอด เอ้า เฮ้ย bomb bomb นะครับ bomb อยู่นี้นะครับผมมีเทคนิคยิงนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา engineer ก่อน engineer engineer เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บ <laughs> เฮ้ย engineer อีกตัวอุ้ย engineer สองตัวนะครับตุ้มตุ้มโอเคเรียบร้อย motherfucker อุ้ยอุ้ย sniper อีก sniper อีก sniper อีกปุ๊บปุ๊บ <laughs> โอเคเราถอยไปหาเลือดก่อนดีกว่านะครับ
Okay.
เฮ้ยป้อมป้อมโอ้โหป้อมโดน zap แล้วเพื่อนเรียบร้อยเรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อยเฮ้ยอีกนัด <laughs> เอ้า มึงมาจากไหนวะเนี่ยโอเครอบนี้เรามาเล่นปืน Liberty กันบ้างนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Pyro วิวิวิ ป้อมเกือบแห้งแล้วผมปึ๊บยิงครับยิงอย่างนี้ยิงอย่างนี้อย่างนี้เลยวูมเรียบร้อย อุ้ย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  เฮ้ยเก้าเฮ้ย engineer engineer ปึ๊บตูม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Soldier Soldier เอาดิเพื่อน Soldier โอเคครับผมจำไปตูมจำมาแล้ว จำมาแล้วแตกไหมแตก <laughs> เกาเพื่อนไปไหนเกา เฮ้ยเกาเกาพี่มาแล้วอึ๊บปึ๊บตุ้ม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมป้อมหืมป้อมนี่แรงมากป้อมหมอเพื่อนป้อมเรียบร้อยครับผมแล้วก็เวลาเรากดขอบคุณครับมือมันก็จะโผล่อย่างนี้เลยนะครับ <laughs> คือแม่งสมจริงมากนะครับหรือเราจะกดเลขอื่นก็ได้เช่นกันครับอ่ะกด C แล้วก็สอง มันก็จะทำมือเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกด sub ส่วนแชร์ก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับลองไปเล่นกันได้นะครับผมสำหรับมุมมองสมจริงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งคำสั่งไว้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆมาแต่พักเกอร์